วันนี้จะพาเรากลับมาดู ทักษะการเดาะบอลของน้องยุทธนะครับ เป้าหมายอยู่ที่ 1,000 นะครับ ปกติน้องยุทธก็จะเดาะ แบบนี้ทุกวัน 1,000 นะครับ เดาะให้ได้ 1,000 ก่อนที่จะไปสเต็ปอื่นนะครับ สำคัญก็คือต้องมีใจรักมาก่อนนะครับ ใจรัก อันดับแรกนะครับ ตามด้วยพรสวรรค์นะครับ ถ้ามีพรสวรรค์แล้วก็ถ้ามีใจรัก ใจรักหนึ่งคือใจรักทำบ่อยๆทำให้ชินเดี๋ยวก็เก่ง แต่ถ้ามีพรสวรรค์ก็จะเก่งเร็วนะครับ แต่ถ้าไม่มีพรสวรรค์ก็ต้องเอาพรแสวงครับ ทำบ่อยๆทำเรื่อยๆ กว่าน้องยุทธจะดอได้ก็ใช้เวลา 1 ปีเต็มนะครับ กว่าที่จะดอได้เป็นพันนะครับ1 ปีเต็มๆ สำคัญคือที่น้องยุทธบอกว่าใจรักมาก่อนครับ เราตามด้วยพรแสวงแล้วก็พรสวรรค์ มันจะอยู่ในนั้นหมดนะครับ วันนี้ก็จะพา ท่านผู้ชมไปดูทักษะการเดาะบอลก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวให้ตามด้วยการควงบอลทีหลังนะครับ แรกๆก็คือเดาะบอลแบบนี้นะครับ แล้วค่อยตามด้วยการควงบอล ไม่ยากหรอกครับไม่ยากถ้าเรามีใจรัก แล้วก็อาศัยพรแสวงเอาครับ เดี๋ยวพรสวรรค์ก็ตามหลังมาเองครับ ถ้าสนใจก็ติดตามได้นะครับใน YouTube ของ น้อง Yutalert ครับ Yutalert channel นะครับ จะมีทักษะการเดาะบอลทุกอย่างอยู่ข้างในนะครับ จะเริ่มต้นกันเดาะบอลแบบนี้แล้วก็ค่อยขึ้นเข่าขึ้นหัวครับ ความฝันของน้องยุทธก็ว่าอยากจะเป็นนักเตะอาชีพนะครับ อย่างน้อยๆก็อยากจะให้ติดตัวสโมสรครับ เป้าหมายแรกก่อนนะครับว่าอยากจะติดตัวสโมสรนะครับ ทุกวันนี้ก็ยังเป็นตัวของโรงเรียนนะครับเป็นตัว ความหวังของโรงเรียนนะครับอนุบาลเวียงแก่น อนุบาลเวียงแก่น หรือว่าอำเภอเวียงแก่นครับอำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย